สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันนะคะ วันนี้เรามีข้อมูลที่น่าสนใจสองส่วนค่ะ ส่วนแรกมาจากข้อเขียนของคุณนิกฟวงราบีนาดิสโรดในว่างเปล่า แล้วก็มีอีกบทความหนึ่งที่พูดถึงโมเดลหมอนทองโดยตรงเลยค่ะ อันนี้ได้แรงบันดาลใจจากความสำเร็จของทีมฟุตบอลโรงเรียนหมอนทองวิทยา
ครับ ทีมที่ได้รองแชมป์ฟุตบอลนักเรียน เจ็ด เอช ดี ใช่ไหมครับ น่าทึ่งมาก
ใช่เลยค่ะ รองแชมป์เลยทีเดียว ทีนี้เป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ อยากจะมาเจาะลึกแนวคิดที่อยู่ในเรื่องราวเหล่านี้ดูค่ะ โดยเฉพาะการมองทีมหมอนทองเป็นเหมือนเอ่อ
ภาพจำลองเล็ก
ภาพจำลองของสังคมพหุวัฒนธรรมในไทย
ๆ ใช่ครับ แล้วก็มองไปถึงพลังของกีฬาด้วย ว่ามันอาจจะเป็นมากกว่าแค่เกม หรือแค่การแข่งขัน
ค่ะ อาจจะเป็นเครื่องมือทางการศึกษาสร้างความเข้าใจได้
ถูกต้องครับ เอาล่ะ งั้นเรามาลองดูกันนะครับ ว่าเรื่องของทีมฟุตบอลโรงเรียนเล็ก ๆ ทีมนี้เนี่ย มันสะท้อนมุมมองเกี่ยวกับสังคมไทยที่น่าสนใจได้ยังไงบ้าง เริ่มจากที่มาของโรงเรียนหมอนทองวิทยาก่อนเลยดีไหมคะ เพราะจุดเริ่มต้นเขาก็น่าสนใจมาก
ค่ะได้เลยครับ คือจากข้อมูลที่เราได้มานะคะ เดิมทีโรงเรียนหมอนทองวิทยาเนี่ย เป็นโรงเรียนเอ่อปอเนาะเล็กๆนะคะ
ครับ ในชุมชนมุสลิม
ใช่ค่ะ ที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราตอนนั้นคือรับเฉพาะนักเรียนมุสลิมล้วนๆเลย
อือหือร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ แต่ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญก็คือการที่โรงเรียนเข้ามาอยู่ในระบบสพฐค่ะ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
อ๋อครับ เข้าสู่ระบบปกติ
ใช่ แล้วก็เลยเปิดรับนักเรียนที่นับถือศาสนาอื่น ๆ ด้วยให้เข้ามาเรียนด้วยกัน อยู่ร่วมกัน
กลายเป็นโรงเรียนผสมผสาน
ใช่ค่ะ แล้วก็อยู่กันอย่างมีความสุขด้วยนะคะ ไม่มีความรู้สึกแบ่งแยกเลย
ตรงนี้น่าสนใจมากนะครับ คือการเปลี่ยนแปลงจากโรงเรียนศาสนาล้วนๆ มาเป็นโรงเรียนในระบบที่เปิดกว้าง มัน มันสะท้อนความสวยงามอย่างหนึ่งของสังคมไทยนะ
ยังไงคะ
คือมันแสดงให้เห็นศักยภาพความยืดหยุ่น ที่เรามีอยู่แล้วว่าเราอยู่ร่วมกันได้จริงๆ ท่ามกลางความต่างทางความเชื่อ วัฒนธรรม มันเป็นอัตลักษณ์ของเราอยู่แล้วนะครับ บางทีเราอาจจะลืมไปบ้าง นี่คือภาพจริงเลย การอยู่ร่วมกัน
ให้ทีมหมอนทองกันเยอะมาก ทั้งๆที่ก็ไม่ใช่ทีมดังอะไรมาก่อน
ครับครับ กระแสแรงมาก
อันนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
โอ้โห อันนี้ชัดเลยครับ ผมว่ามันสะท้อนว่าลึกๆแล้วคนไทยส่วนใหญ่นี่ใจเปิดกว้างนะ
อืม
พร้อมจะเชียร์ พร้อมจะสนับสนุนคนที่มีความพยายาม ความมุ่งมั่นอดทน โดยที่เอ่อไม่ได้มองเรื่องฐานะหรือศาสนาเลย
ไม่ได้เอามาเป็นกำแพงกั้น
ใช่ครับ ไม่ได้เอามาเป็นกำแพง นี่มันยืนยันเลยว่าสังคมไทยจริง ๆ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการกีดกันหรือเลือกปฏิบัติอะไร ที่รุนแรงอย่างที่บางที
ภาพจากข้างนอก หรือเสียงวิจารณ์บางส่วน
ใช่ครับ อย่างที่อาจจะมีคนพูดถึงความสำเร็จของหมอนทองที่มาจากความพยายามล้วนๆเนี่ย มันชนะใจคนจริง
น่าทึ่งตรงที่พลังใจมันไปไกลกว่านั้นอีกค่ะ ไปถึงน้องๆ นักเรียนในสามจังหวัดชายแดนใต้ด้วย มีคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าอยากเป็นเหมือนพี่ๆทีมหมอนทอง
ๆ โอ้โห ประเด็นนี้นี่สำคัญมากเลยครับ
ใช่ไหมคะ มันมีความหมายมากขึ้นไปอีก
มาก ๆ ครับ มันแสดงว่าเรื่องราวความสำเร็จเล็ก ๆ แบบนี้เนี่ย มันมีพลังสร้างแรงบันดาลใจได้ไกลจริง ๆ นะ คือควรอย่างยิ่งเลยครับ ที่จะถอดบทเรียนจากหมอนทองเนี่ย ไปทำเป็นโมเดลต้นแบบที่จับต้องได้
หน่วยงานไหนน่าจะเข้ามาดูคะ
ผมว่าทั้งการศึกษาแล้วก็การท่องเที่ยวและกีฬาน่าจะเข้ามาดูเป็นพิเศษ ลองคิดภาพการเอาแนวคิดนี้ไปใช้ในพื้นที่อื่น โดยเฉพาะภาคใต้
อืมหืม ใช้กีฬาเป็นตัวนำ
ใช่ครับ ใช้ฟุตบอลนี่แหละเป็นตัวนำร่อง สร้างความเข้าใจ สร้างความสามัคคี มันแสดงให้เห็นเลยว่าความแตกต่างไม่ใช่ปัญหาเลย
แต่เป็นความมุ่งมั่น การทำงานร่วมกัน
ถูกต้องครับ มันพิสูจน์ให้เห็นว่าเราอยู่ร่วมกันได้ แล้วก็สำเร็จร่วมกันได้ด้วย
มีคำพูดหนึ่งในบทความค่ะ ของอาจารย์สกลเกลี้ยงประเสริฐ โค้ชผู้ปั้นทีมนี้ ท่านเปรียบเปรยได้เห็นภาพมาก ท่านบอกว่าเด็กบางคนเหมือนเศษแก้วที่แตกไปแล้ว
ครับครับ ผมเห็นคำนี้เหมือนกัน
แต่หน้าที่ของท่านคือไปเก็บรวบรวมเศษแก้วพวกนั้นมา แล้วก็หลอม หลอมให้เป็นแก้วใบใหม่ที่สวยงาม
โห คำเปรียบเปรยนี้ลึกซึ้งมากนะครับ คือมันไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆนะ แต่มันคือแก่นเลย แก่นของปรัชญาการทำงานของอาจารย์สกลเลย
การให้โอกาส
ใช่ครับ
การไม่ตัดสิน การให้โอกาส การมองเห็นศักยภาพที่ซ่อนอยู่ แม้ในคนที่อาจจะเอ่อเคยพลาดไปหรือมีต้นทุนน้อยกว่า
แนวคิดเรื่องหลอมแก้วที่แตกนี่แหละครับ ที่เป็นหัวใจเลยที่ทำให้หมอนทองโมเดลไม่ใช่เรื่องฟุตบอล
แต่เป็นการพัฒนาคน
ถูกต้องครับ เป็นเรื่องการพัฒนาคน และแนวคิดนี้แหละที่น่าจะเอาไปปรับใช้ ขยายผลไปที่อื่นได้
โดยเฉพาะพื้นที่ที่ต้องการการเยียวยาสร้างความหวังอย่างชายแดนใต้
ใช่เลยครับ พื้นที่แบบนั้นต้องการช่างหลอมแก้วแบบอาจารย์สกลมากๆ เพื่อให้โอกาสเยาวชน
อีกภาพหนึ่งที่บทความพูดถึงแล้วก็ประทับใจมาก คือบรรยากาศวันชิงชนะเลิศที่สนามสุภะค่ะ
อ๋อครับ วันนั้นคนเยอะมาก
เยอะมากค่ะ แล้วภาพที่เห็นคือพี่น้องชาวไทยมุสลิมจำนวนมาก บางท่านใส่ฮิญาบเมรถกันมาเลยนะคะ จากฉะเชิงเทรา
ครับครับ
มานั่งเชียร์บนอัฒจันทร์ข้างๆกับพี่น้องชาวพุทธคริสต์ศาสนิกอื่น กองเชียร์นี่คือรวมกันเป็นหนึ่งเดียวเลย
เชียร์ทีมเดียวกัน
ใช่ค่ะ เชียร์ทีมโรงเรียนเล็กๆจากบ้านของพวกเขา ผู้เขียนใช้คำว่าภาพประวัติศาสตร์เลยนะคะ
ถ้าเรามองในมุมกว้างขึ้นนะครับ ภาพแบบเนี้ยมันมันทรงพลังมากนะ
ใช่ค่ะ
มันคือภาพจริงที่เล่าเรื่องได้ดีกว่าคำพูดเป็นพันๆคำเลย มันคือการอยู่ร่วมกัน ความสมานฉันท์ความเป็นหนึ่งเดียว โดยมีกีฬาเป็นสื่อกลาง ผมว่าหน่วยงานที่ดูแลภาพลักษณ์ประเทศเนี่ย ควรจะเอาภาพแบบนี้ไปใช้สื่อสารให้โลกเห็นเลย
เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์
ใช่ครับ นี่คือหลักฐานเลย รอยยิ้ม เสียงเชียร์ การอยู่ร่วมกันอย่างสันติของคนหลากหลายศาสนาในไทย มันเป็นเครื่องมือที่ดีมากในการตอบโต้ หรือสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องกับมุมมองที่อาจจะคลาดเคลื่อนจากข้างนอก
โดยเฉพาะที่อาจจะมีอคติหรือได้ข้อมูลไม่ครบ
ใช่ครับ แล้วก็ สรุปไปว่าเราเลือกปฏิบัติทางศาสนาเชื้อชาติ เราก็ใช้ภาพจริงเสียงจริงจากหมอนทองเนี่ยครับ ยืนยันกลับไปนี่คือความเป็นจริงของเรา แล้วอาจจะชวนให้เขามองกลับไปที่สังคมเขาเองด้วยซ้ำว่าเปิดกว้างเท่าเราไหม
พอพูดถึงเรื่องการสร้างความเข้าใจข้ามวัฒนธรรมแบบนี้ มันก็ทำให้คิดว่าหมอนทองอาจไม่ใช่เรื่องเดียวในสังคมไทยนะคะ บทความเขาก็ยกตัวอย่างที่คล้ายๆกันจากประสบการณ์ผู้เขียนเองที่เกาะปัญญีพังงาค่ะ
อ๋อครับเกาะปัญญีที่มีชื่อเสียงเรื่องทีมฟุตบอลเด็กเหมือนกัน
ใช่ค่ะ นอกจากเรื่องทีมฟุตบอลแล้ว ตอนผู้เขียนพาสื่อต่างชาติไปถ่ายสารคดี สิ่งที่เขาทึ่งมากคือสนามฟุตบอลลอยน้ำ
ครับครับที่เป็นเอกลักษณ์มาก
ใช่ค่ะ สื่อต่างชาติบอกว่าสวยมากเป็นสนามที่โดดเด่นแห่งหนึ่งของโลกเลย
แต่ที่น่าจะประทับใจกว่าสนามคือสังคมบนเกาะตอนนั้นใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ จากที่เล่ามาคือมีคุณครูเป็นชาวพุทธ ข้ามน้ำข้ามทะเลไปสอนเด็กๆที่เป็นมุสลิมบนเกาะ
ครับ
แล้วชาวบ้านที่เป็นมุสลิมก็ดูแลครูดีมาก ต้อนรับอย่างดี เด็กๆก็รักครู ผู้ใหญ่บ้านก็ช่วย
โอ้เป็นภาพที่อบอุ่นมากนะครับ การเกื้อกูลกัน
มากค่ะ สื่อต่างชาติที่ไปเห็นภาพนี้ถึงกับพูดออกมาเลยว่า อยากให้คนที่ขัดแย้งกันมากๆ โดยเฉพาะในตะวันออกกลาง ได้มาเห็นภาพแบบนี้จังเลย
ครับ มันเป็นตัวอย่างที่ชัดมากว่าการอยู่ร่วมกันอย่างสันติของคนต่างศาสนามันเป็นไปได้จริง
มีอยู่จริงไม่ใช่แค่ความฝัน
ใช่ครับ มีอยู่จริงที่เนี่ยแหละ
ผู้เขียนบทความเขาก็ตั้งข้อสังเกตนะคะว่า ได้ไม่กลับไปปัญญีนานแล้ว ไม่รู้ตอนนี้สนามฟุตบอลลอยน้ำเป็นยังไงบ้าง
ครับ อาจจะทรุดโทรมไปตามเวลา
แต่เรื่องของหมอนทองก็มาจุดประกายความหวัง ว่าอยากเห็นโอกาสแบบนี้เกิดกับทีมโรงเรียนเกาะปัญญี หรือโรงเรียนอื่นๆ คล้ายๆกันบ้าง
ให้ได้พัฒนาได้มีพื้นที่แสดงออกเหมือนหมอนทอง
ใช่ค่ะ
ซึ่งหัวใจสำคัญที่จะทำให้ความหวังนั้นเป็นจริงได้ก็คงหนีไม่พ้นการมีครูหรือโค้ชที่มีจิตวิญญาณแบบอาจารย์สกล
มีความทุ่มเท
ใช่ครับ เข้าไปช่วยดูแลพัฒนาเด็กๆเหล่านั้น ความปรารถนามันเลยไม่ได้หยุดแค่ปัญญีนะ แต่ขยายไปถึงโรงเรียนอื่น
ในพื้นที่ห่างไกลชายขอบชายแดน
ๆ ถูกต้องครับ ที่อาจจะมีเศษแก้วที่แตก รอช่างหลอมเข้าไปมอบโอกาสให้เขาได้เปล่งประกายเหมือนหมอนทอง
ค่ะ ผู้เขียนเองก็ปิดท้ายบทความไว้น่ารักน่ารักนะคะว่า ถึงจะยาวหน่อย แต่ถ้าใครอ่านแล้วรู้สึกดี เห็นว่ามีประโยชน์ ก็ฝากแชร์ต่อได้
ครับ
ครับ
ซึ่งก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมเยอะเลยค่ะ บอกว่าเป็นสัญญาณที่ดี เป็นภาพสะท้อนชัดเจนว่าการหลอมรวมเชื้อชาติศาสนาในไทย มันเกิดขึ้นได้จริง
ค่ะ เราอยู่ร่วมกันได้
ใช่ครับ ไม่ได้มีความขัดแย้งรุนแรงเรื่องไทยพุทธไทยมุสลิม อย่างที่บางทีอาจจะถูกขยายความไป
ครับผม
โดยสรุปแล้วนะคะ จากเรื่องราวมุมมองที่เราได้คุยกันวันนี้ โมเดลหมอนทองเนี่ยมันเป็นมากกว่าแค่ความสำเร็จของทีมฟุตบอลทีมหนึ่งจริง
ค่ะ มันกลายเป็นสัญลักษณ์ไปแล้ว
ๆ ใช่ครับ สัญลักษณ์ของการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในสังคมพหุวัฒนธรรมของไทย มันแสดงให้เห็นพลังของกีฬาในการสร้างสะพานเชื่อมความต่าง
สร้างความสามัคคี และที่สำคัญคือการให้โอกาสทางการศึกษา การพัฒนาตนเองกับเยาวชน แล้วก็ยังชี้ให้เห็นความเป็นไปได้ในการเอาบทเรียนนี้ไปต่อยอดขยายผลในวงกว้างขึ้น
ครับ เพื่อสร้างความเข้าใจความสมานฉันท์ในระดับประเทศเลย
ค่ะ
ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามที่น่าสนใจให้เราได้คิดกันต่อนะครับ
ค่ะ
ว่านอกจากเรื่องเด่นๆ อย่างหมอนทอง หรือชุมชนน่ารักอย่างปัญญีแล้วเนี่ย จริง ๆ ในสังคมไทยเรายังมีตัวอย่างดีๆ แบบนี้อีกมากน้อยแค่ไหน
อืม ที่อาจจะยังไม่ถูกค้นพบ
ใช่ครับ ตัวอย่างในระดับท้องถิ่นที่สำเร็จในการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ท่ามกลางความหลากหลาย แต่เรื่องของเขายังไม่ถูกเล่า หรือยังไม่ได้รับการเชิดชูเท่าที่ควร
เราจะค้นหาส่งเสริมขยายผลเรื่องราวดีๆ เหล่านี้ได้ยังไงบ้าง
ใช่ครับ เพื่อเอามาเป็นบทเรียนสร้างความเข้าใจในชาติ แล้วก็ยิ่งกว่านั้นคือใช้เป็นเครื่องมือสื่อสารภาพลักษณ์เชิงบวกที่แท้จริงของไทย
ให้โลกเห็น
ให้เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาชาวโลกเพื่อลดอคติ ลดความเข้าใจผิดต่างๆ ที่อาจจะมีอยู่ไม่ว่าจะจากข้างในหรือข้างนอกประเทศเราเอง
อืม เป็นโจทย์ใหญ่ที่น่าคิดต่อยอดมากๆเลยค่ะ
ครับ คงเป็นสิ่งที่เราทุกคนนำไปคิดต่อได้ครับ